สำหรับท่านที่มีกล่อง 6200 กดเมนูที่รีโมท กดที่ Installation จากนั้นใส่รหัส 04 ตัว เข้าที่ Manual Search หลังจากนั้นกดโอเคที่หัวข้อ Manual Search เลือกหัวข้อที่ 2 FREQUENCY กดคลิกขวาที่รีโมทไปเรื่อยๆ จนถึงรหัส 11966 จากนั้นกดโอเค พอท่านกดโอเคแล้วหลังจากนั้นเครื่องจะทำการสแกน รอประมาณ 30 วินาที พอเครื่องสแกนเสร็จแล้วให้กดคำว่า exit ที่รีโมท กด exit ที่รีโมทไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่หน้าจอช่องทีวีปกติ หลังจากนั้นท่านจะสามารถรับชม NATTV ได้ตามปกติ ขอบคุณครับ